อันนี้เป็นเทคนิคในการแก้คาวปลานะคะ พี่กำภู สรุปว่าเขาจะทำต้มยำนะ
อ้าว
เพราะว่ามันมีแต่เครื่องแกงใต้ที่พี่ไม่กินไง พี่จะกินแกงภาคกลาง
เหรอ แกงใต้มันกินยากอ่ะ ที่นี่ไปเอาอะไรจะเอาอะไรนะขายตะไคร้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เอาไปเอานู่นเหรอ โอเคโอเค
ไปเอาท้ายสวนนะคะ โอ้โห นี่ปั่นจักรยานไปนะสวนเขาใหญ่มากค่ะ นี่คือไปเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ
ช่วงนี้น้ำเยอะมากเลยเว้ย ท่วมตะพักท่วมคันข้าง ด้านนอกแล้วนะ
ไปไหนมานะเนี่ย
ก็ไปดูน้ำโอ้โหน้ำเยอะตั้งแต่ น้ำเยอะอะ
คือตอนนี้เดือนพฤษภา
เออแต่ว่าทางทางกรมอุเออไม่ใช่ทางกรมอุตุเขาก็จะเออกรมอุตุแหละ
ยังไม่
เขาจะบอกว่ามันจะมีช่วงฝนทิ้งช่วงอยู่ประมาณสัก พฤษภามิถุนา
อ๋อ
กรกฎาแล้วฝนจะไปเยอะตอนสิงหากันยาตุลา เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าหลังจากนี้ไปอาจจะ
ทิ้งช่วง
อาจจะทิ้งช่วงแต่ว่าน้ำในคันในอะไรของเราในคลอง ล้นจนกระทั่งเลยตะพักแล้วอะ
อืม
ตอนนี้มันจะมันใกล้จะข้ามคัน คันคูแล้วนะด้านหลังอะ รัชนีไปดูไหมล่ะ มัน
ไม่ไปอ่ะจะหลอกล่อไปสวนอีกละ
จะข้าม นู่นนะ
อ่าเห็นไหม
คุณเดินไปดูคนเดียวก็ได้นู่นนะ ไปดูไป
<laughs> ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ รากผักชีแล้วก็หอมแดง หรือหอมแขกก็ได้ ใส่สมุนไพรลงไปเยอะๆ เป็นสไตล์แกงลาวนะคะ แต่ว่าใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย เพื่อให้ซดน้ำได้ เราปรุงรสด้วยเกลือก่อนสักเล็กน้อย ประมาณสักสองช้อนชา อันนี้สำหรับน้ำครึ่งหม้อนะคะ หม้อเล็ก ตามด้วยน้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะคะ
หมดเลยแล้วกัน
สองทัพพี เดี๋ยวค่อยเติม ทยอยเติมนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสอีกสัก สามช้อนชา เคล็ดลับก็คืออย่าคนนะคะ เราจะไม่คนปลาค่ะ ปล่อยให้เขาสุกโดยธรรมชาติของเขาเอง อันนี้ใส่มะเขือเทศนะคะ คล้ายๆต้มยำภาคกลางค่ะ แต่ว่าใส่น้ำปลาร้า ถึงตอนนี้ลดไฟลงนะคะ เพราะปลาเราสุกแล้ว เหลือแค่การปรุงรสนิดหน่อย ทีนี้เคล็ดลับความแซ่บอยู่ตรงนี้ค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ เอามาหั่น โรยลงไปค่ะ ยังไงคะ หน้าตาดีขึ้นมาเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ คนเบาๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อปลาเละ ความเปรี้ยวจะอยู่ที่น้ำมะนาวนะคะ หรือน้ำส้มมะขามก็ได้แล้วแต่ชอบและแล้วแต่มี เดี๋ยววันนี้จะใช้น้ำมะนาวค่ะ อือหือ นี่ เดี๋ยวค่อยมาชิมดูนะคะ เดี๋ยวก่อนชิมนะคะ โรยหอมผักชีลงไปก่อนนะคะ
นาย
เชลมาแล้วจ้าเชล
เชลชวนชิม
เชลชวนชิม
อืมแซ่บแล้ว
ไม่ใส่อะไรละ
พอดีเลย พอดีเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
โอ้
แซ่บเปรี้ยวได้ กลมกล่อมได้
ถ้าผ่านคุณกำภูก็คือจบแล้วนะคะ อ่า
โอ้แซ่บคักพี่น้องกินกับข้าวเหนียวปัดโทปัดโทปัดโท
ว้าว โอ้โห
มาคุณรัชนี
ดูเนื้อปลานะคะปลา
ต้มปลา ต้มปลาเอ้ยอย่าเรียกต้มปลาเลยแกงปลาแบบบ้านเฮาสดน้ำ
ปลาสดมาก ใช่ใช่ถ้าเป็น ถ้าเป็นต้มยำมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
พี่ พี่พี่พี่
อันนี้เป็นแกงปลาที่ใส่น้ำปลาร้า
อื อข้าวเหนียว อืม
เนื้อปลาเป็นไงมั่ง
หวานจับ
หวานเลยใช่ไหม
อ่ะผมกินผู้เดียวเด้อคุณอย่าว่า
อ่ะอ่ะยกให้อ่ะไปตรงข้างเจ้าของรถหมดเหรอหมดปะ
อ่ะ เออ หมดนี่
อ้าวกินกินโปมแถวน้องฮะนี่ ตักมากี่ชิ้นเนี่ย
สองชิ้นเอง
อ๋อ
มีอีกเยอะแยะ
แล้วเอาช้อนกลางวางมาสองอันนี้ก็จะเผื่อเขาว่างั้นเถอะ
เออ
แต่อร่อยขนาดนี้ก็เลยจะเอาคนเดียวเลยนะ
เออ
อืม
เอาแล้วแต่คุณอยากกินกับผมคุณก็มา
ไม่ไม่เดี๋ยวตักใหม่เดี๋ยวตักใหม่
อืมขั้นรังเกียจก็
ปลาตัวไป
ขั้นรังเกียจก็ไปกิน ผู้อื่นกินที่อื่น ขั้นรังเกียจอะนะ
ไม่รังเกียจหรอก
อืมแต่ขี้เดียดมันบอก
อืม <laughs> ของเราปะเนี่ย
สะเดาอุ้ยแซ่บผักว่ะ
สวยมากเลยนะ ถือว่าเป็นใบอ่อนที่สวยมาก
โอ้แซ่บผัก นี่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  ปลาดุกไอ้ปลาปลาช่อนตัวนั้นน่ะ
อ๋อ แบ่งมาทำน้ำพริกด้วย
ทำน้ำพริกปลาร้า นี่
อืม
นี่
อ
อื
ื
ม
ม
อืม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 
ใช่เลย ต้องต้องต้องกินกับไอ้นี่เลยใบใบอันนั้นน่ะสะเดาอะ
อืมอืม แนวมันแซ่บ
โอ้ยสะเดาบ้านคุณกำภูได้กินแล้วนะคะ หลังจากที่ล้มคว่ำล้มหงายลงทุนกันไปหลายร้อย ต้นสะเดาแพงเหมือนกันนะ
ตั้งอยู่
ต้นพันธุ์มันอะแต่ได้กินแล้วอะคุ้ม
ฟัก ฟักสะเดากินก็หยังกระแซบว่าตะลวกพี่น้อง อ่า
<laughs> แมนจ้ะ
ว่าตะลวก
บะลวกมันเป็นยังไงคะบะลวก
อันบ่ลวกมันขมลิ้นกระดกตะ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 วะผักบุ้งในนาเอ้ยผักบุ้งคลองเรา
อันนี้ผักบุ้งนาเหรอ เอามาผัดอ่ะ
ในคลองเราอ่ะคุณรัชนีตอนนี้น้ำมันเจิ่งนองใช่ไหม
อ่าฮะ
ผักบุ้งก็โอ้โหงดงาม พี่สำลินเขาก็ไปเด็ดมาให้ภรรยาเขาผัดให้คุณกิน
อ๋อ อ่า อ๋อเพราะว่าคนภาคกลางไงพี่สำลินเขาต้องกินผัดผัดบ้าง
อืม อืม ใช่แล้วก็เนี่ย
อ๋อ
หมู
หมูทอดไอพี่สำลินเขาจะกินภาคกลางภาคกลางเนาะ
หมูทอด อืมอืม
ส่วนเราก็แค่นี้กับแค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่พ่ออืมหมูทอดกระแสบของเพื่อน
เออมีแต่แนวแสบๆเด้อบัดนี้เด้อเอาเอา
มันคืออ้วนหรือเปล่า
จ้ะ
คิดถึงจังหนุ่มบางบัวทอง จากใจน้องสาวลำลูกกา น้ำท่วมปีกลายพี่ชายเคยพายเรือมา ซื้ออาหารข้าวปลา มาฝากถึงเมืองปทุม
คนเมืองนนท์เป็นคนรักจริง ไม่ ทอดทิ้งแม่ดอกบัวตูม ตอนน้ำท่วมนองห่วงน้องสาวเมืองปทุม หัวใจพี่ดังไฟสุมจึงล่องเรือมาหาน้องสามวัย
ปทุมธานีนนทบุรีเชื่อมคลอง ดังพี่กับน้องรักกันสัมพันธ์เชื่อมใจ
ลูกเจ้าพระยาเหมือนกันอย่าได้หวั่นไหว น้ำท่วมยังลดลงได้แต่รักท่วมใจมีแต่เออล้น
น้องคอยพี่ที่ลำลูกกา นั่งตกปลาที่ริมฝั่งชน
หนุ่มบางบัวทองไม่ทำให้น้องมองมน
รักนะพ่อหนุ่มเมืองนนท์จากสาวลำลูกกา ปทุมธานี ปทุมธานีนนทบุรีเชื่อมคลองดังพี่กับน้องรักกันสัมพันธ์เชื่อมใจ
ลูกเจ้าพระยาเหมือนกันอย่าได้หวั่นไหว น้ำท่วมยังลดลงได้แต่รักท่วมใจมีแต่เออล้น
น้องคอยพี่ที่ลำลูกกา นั่งตกปลาที่ริมฝั่งชน
หนุ่มบางบัวทองไม่ทำให้น้องมองมน
รักนะพ่อหนุ่มเมืองนนท์จากสาวลำลูกกา ปทุมธานี